เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าโจรขึ้นบ้านร้อยครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียว
อืม โอ้
เพราะว่าพอไฟไหม้อะ
ค่ะ
มันหมดเลยนะทุกอย่างมันหายสลายสูญสิ้นไปหมดเลยนะคะอย่างกรณีของสองตายายนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเพลิงไหม้เนี่ยวอดทั้งสองหลังนะคะก็คือบ้านก็หมดไปแล้วนะเงินเก็บเอ่ยทรัพย์สินเอ่ยที่อุตส่าห์แบบเก็บมาตลอดชีวิต
ค่ะ อืม ทั้งชีวิตน่ะ
หวังว่าจะใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขเลยนะคะ
ค่ะ
ไปหมดเลยคุณผู้ชมประเมินออกมาแล้วเสียหายเกือบหนึ่งล้านบาททีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ
ไฟไหม้ บางนาก็ไม่โจโต้บางนาไม่โจโต้มาโจโต้โจโต้แบบมันตันเต้แบบมันเอ้ยมาโจโต้ ไฟไหม้
เนี่ยคุณผู้ชมไฟไหม้
อ้อ
เสียงเนี่ยแทบขาดใจแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันต่อหน้าต่อตาแล้วทำอะไรไม่ได้อ่ะก็ได้แต่ยืนมองอยู่เนี่ยนะคะกับเพลิงที่กำลังโหมลุกไหม้
ค่ะ
บ้านสองหลังที่บ้านสนวนตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
อืม
หลังหนึ่งเนี่ยเป็นบ้านไม้
ค่ะ
หลังเก่าใต้ถุนสูงนะคะแล้วมันก็ลุกลามไปยังบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันนะคะ
ค่ะ โอ๊ย
แล้วเนี่ยเจ้าของบ้านคือยืนมองแต่ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ค่ะ อืม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าวานนี้ค่ะถ้าเป็นคุณผู้ชมเจอแบบนี้ มัน มันไปหมดเลยอ่ะ
คือแบบ โอ้โฮ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ อึ้ง พูดไม่ออก ช็อกอะค่ะ
อย่างที่บอกแหละโจรเวลาเข้าไปขโมยของอ่ะมันก็หยิบ ชิ้นสองชิ้นสามชิ้นเอาไปเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าเจอเพลิงไหม้บ้านแบบนี้ไฟไหม้บ้านภาษาชาวบ้านเลยคุณผู้ชมมันมันไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ
เออ อืมวอดอะ
นะคะ
อา
ไปหมดเลยนะคะสองหลังทีนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพอมาถึงที่เกิดเหตุคุณผู้ชมก็เร่งระดมฉีดน้ำดับเพลิงกันเลยนะคะใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบค่ะแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังต้องใช้น้ำฉีดไว้เหมือนเลี้ยงอะ
ค่ะ อืม
เลี้ยงมันไม่ให้มันปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็มามุงมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าของบ้านนะคือใครเจอแบบนี้มันไม่ไหวจริงๆอ่ะเขาแทบทรุดเลยนะคะไปพูดคุยกับสองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของบ้านกันหน่อยค่ะนายยมอายุห้าสิบเก้าปีกับนางยีอายุหกสิบสองปี
ค่ะ อืม จริง ค่ะ อุ๊ย เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณตาคุณยายแบบ คือแทบจะยืนไม่อยู่เลยอะ
ยาดมต้องเข้า
ใช่
มันมันไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชมใครเจอแบบนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเข่าทรุดนะคะ
ค่ะ
พอเห็นสภาพบ้าน ร้องไห้ออกมา
อืม
เกือบเป็นลมล้มฟุบไปอ่ะ
อืม
เคยเห็นไหมชาวบ้านเขาต้องมาคอยประคองกันแล้วก็เอายาดมมาคอยดมอ่ะให้ให้แบบอดมดมไว้หน่อยนะคะปลอบใจนะว่า
ค่ะ
มันเกิดขึ้นไปแล้วยังดีนะคุณลุงคุณป้าอย่างน้อยๆชีวิตเราก็ยังเหลืออยู่
อืม ยังปลอดภัย อืม
อืมแม้ทรัพย์สินแล้วก็บ้านมันจะไปหมดเลยแบบนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
พูดคุยกับนายยมกันหน่อยเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเล่าทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชมบอกตอนเกิดเหตุเนี่ยตนอยู่บ้านคนเดียวเห็นควันและเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วจากบ้านหลังเก่าที่บอกว่าเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย มีการเก็บฟางก้อนเอาไว้เป็นอาหารวัว
อ๋อ นั่นไง
โอ้โห นี่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ค่ะ
เออ แล้วตอนนั้นพอเห็นแล้วปุ๊บเอาละ เพลิงไหม้เกิดขึ้นแล้วไฟไหม้แล้ว
อืม
นึกขึ้นได้ เฮ้ย มีเงินสดประมาณ เก้าแสน บาท
โอ๊ย
สร้อยคอทองคำสองบาท แล้วก็ยังมีกระปุกออมสินที่ข้างในมีพวกแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยคือเก็บเงินเอาไว้อะ
ค่ะ เออ เก็บหอมรอมริบมา ทำงานอะไรได้ก็เอามาหยอดกระปุก
ไม่ใช่กระปุกเดียวคุณจินนี่
ค่ะ
ห้าถึงหก กระปุกด้วยกัน
โอ๊ย สงสารคุณตาคุณยายมาก
คือนึกขึ้นได้ว่าว่าเก็บเอาไว้อะแต่เอาจริงตอนนั้นลุงคิดในใจเมียเก็บไว้ไหนอะ
ค่ะ อืม
นึกไม่ออก
ค่ะ
เมียเป็นคนเก็บไงเออพยายามขึ้นไปหาแล้วระหว่างนั้นเพลิงไหม้มันลุกลามขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะควันเต็มบ้านหายใจแทบไม่ออกต้องเอาชีวิตรอดออกมาเอากำปั้นทุบกระจกหน้าต่างกระโดดลงมาจากบ้านอ่ะ
โอ๊ย
เอาชีวิตให้รอดก่อนตอนนั้นเนี่ยนะคะซึ่งตอนนั้นเพื่อนบ้านเองก็เห็นแล้วแหละช่วยเอาแคร่มารับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้คุณลุงบอกเสียใจมากสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรแล้ว
เออ แล้วเนี่ย โอ้โฮ ภาพเงินสดที่โดนแบบเพลิงเผาไหม้ แล้วเหลือเหมือนแบบเป็นซากแบบเนี้ย เออ คนเราเก็บมาทั้งชีวิตอะ
คือ
เงินก้อน เก้าแสน บาทนี่เยอะมากเลยนะคะ
ทั้งชีวิตอะเก็บไว้อะมันวอดหายไปกับตาเลย
อืม ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าธนบัตรที่ที่ถูกเพลิงไหม้เนี่ยอันนี้คือมันเข้าหลักเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเปล่า
เออ เอาไปแลกได้ไหม?
ไปแลกได้ไหมคือมันก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่นะว่าเสียหายไม่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเอาไปแลกได้นะคะก็หวังใจนะว่าคุณลุงนะจะเอาไปแลกคืนได้เป็นเงินกลับมาบ้างให้มันเหลืออะไรติดตัวบ้างนะคะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ ค่ะ
ควันขึ้นมาแล้วตาวิ่งขึ้นไปข้างบน
ตรงฟางบอก
ไปหาเงินให้ยาย
อ๋อ
ทุบทุบประตูเข้าไปแล้วหาเงินยายไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหน
เออ
ผมตกจกอีนี่มือผมยังบานเลยผมคอยมันควันมันออกจะหายใจเพราะผมอยู่ข้างในคนเดียวผมเสียดายเงินของยาย
เออ เออ อืม
อันคุณออมสินก็หาย
เงินเยอะไหมตา
เป็นเงินสดนะเกือบเป็นล้านนั่นแหละไม่รวมออมสินทั้งทองอะไรด้วยนะไม่ได้นับทองนะ
อ๋อ อ๋อ ก็ไหม้ทั้งหมดเลย
ครับ ไม่ทั้งหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลย
อืม มันลามมาจากจากฟางบอก
บ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่าแล้วลามไปก็
มีบ้านหลังเก่าใส่อะไรบ้างฟางบอก
ฟางเก็บฟางให้วัววัวเอาไว้ข้างนอกแล้ว
โหย
โอ้โฮคุณผู้ชม คุณบูบูชา ขนาดบางทีดิฉันทำเงินหล่นเงินหายไปแค่ ร้อยสองร้อย เนี่ยยังเสียดายเลยว่า
เออ
อุ๊ย มันเป็นข้าวได้ หนึ่ง มื้อ สอง มื้อเลยนะ แล้วนี่คือคุณตาคุณยายเขาก็อยู่บ้าน
ใช่
ช่วงวัยเกษียณแล้วอะแทนที่จะได้พักผ่อนอยู่บ้าน
เออ
ใช้เงินที่เก็บหอมมารอมริบทั้งชีวิต
แล้วเงินสด
แล้ว เออ
เกือบล้านนะอันนี้ตามที่แบบเขาบอกมานะ
ค่ะ อืม
เราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคุณผู้ชมแต่ใดๆนะคะตอนนี้อย่างที่บอกว่ามันจะมีหลักเกณฑ์ของทางธนาคารอยู่อะว่าถ้าธนบัตรเนี่ยมันเสียหายกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถนำไปแลกเป็นธนบัตรใหม่ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง เพลิงไหม้ที่ถูกธนบัตรเนี่ยประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะคะตอนนี้สองตายายเขาก็นำอกเศษซากโดยเฉพาะแบงค์พัน
ค่ะ อืม
ที่มันถูกไหม้เนี่ยนะ
นี่ ๆ ๆ เอามาให้ผู้สื่อข่าวดูเลยว่า
อันนี้คือจะไปซื้อ
เนี่ยที่เก็บมาเนี่ยเหลืออยู่เท่าเนี้ย
เก็บใส่ถุงไว้เออเนี่ย คือมันมันก็มันมีจริงๆอ่ะแต่แค่มันไหม้ไปแล้วอ่ะเพราะว่าบ้านไฟไหม้ทำไงดีอ่ะก็ใส่ในถุงแยกเอาไว้นะคะเอามาให้เราดูก็เดี๋ยวลองดูว่าสามารถไปแลกกับธนาคารได้ไหมมูลค่าที่เห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ค่ะ
หนึ่งถึงสองแสนบาทแต่มันคือหนึ่งแสนก้อน
อืม
อันนี้คือจะไปซื้อไม่เหลือแค่นี้เอง
สุดท้ายของชีวิตแล้วอ่ะ
โอ๊ย
มีเท่านี้อ่ะคุณผู้ชม
อืม
นอกจากนี้นะคะมีชาวบ้านให้กำลังใจค่ะนายกอบต.ด่านแล้วก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็มาลงพื้นที่นะเอาของที่จำเป็นอะไรมาให้เบื้องต้นไปก่อน
อันนี้คือจะไปซื้อ
ค่ะ
เพราะว่าไม่เหลืออะไรแล้วนะคะแล้วก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลังเลยตามระเบียบทางราชการก็จะมีการนำเอาเงินมาช่วยเหลือได้ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทด้วยนะคะส่วนมูลค่าความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองตัวบ้านเบื้องต้นประเมินออกมาไม่ต่ำกว่าสองล้านห้าแสนบาท
ค่ะ ค่ะ
ไม่น้อยสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนอยู่ระหว่างที่ตำรวจเขาก็สืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่มันเกิดขึ้นก่อนนะคะ
อืม
เออเป็นอุทาหรณ์นะช่วงนี้หน้าหนาวไง
ค่ะ อืม
อากาศแห้งๆ
อืม
ใช่ไหมเราก็จะเจอแบบบ่อยข่าวแบบนี้บ่อยเลยอ่ะเพลิงไหม้เอ่ยอะไรเอ่ยพออากาศมันแห้งสมมติใบ
ค่ะ อืม
ใบไม้พวกใบหญ้าต่างๆมันแห้งๆแล้วมันแบบเสียดสีกันมันก็เกิดเพลิงไหม้ได้นะคะ
ค่ะ อืม ส่วนอีกอย่างที่ต้องระวัง ก็คือเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรด้วยนะคุณผู้ชม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ